ผู้หญิงเราทุกคนครึ่งหนึ่งเนี่ยเราจะอยู่ในช่วง menopause ไงเราจะอยู่ในช่วงวัยทองเรายุคพวกเราเนี่ยอายุเราจะมากขึ้นขั้นต่ำ80วัยทองเริ่มตั้งแต่40 40ถึง80มันคือครึ่งชีวิตเราจะต้องอยู่ในช่วงนี้เรากำลังจะมีปัญหาเยอะมากไม่ใช่แค่ร่างกายแต่จิตใจด้วยความสัมพันธ์ด้วย ทางแก้เหรอฉีดฮอร์โมนฉีดฮอร์โมนเยอะก็มันคือยานะฮอร์โมนคือยานะฉีดมากไม่ได้เข้าสู่วัยทองมันจะมีสัญญาณอยู่แล้ว40จะชัดรอบเดือนจะถี่ๆห่างๆส่วนใหญ่จะถี่ก่อน20วันนี้มาละถี่เสร็จปุ๊บเริ่มห่างแล้วก็เริ่มหาย พี่เป็นอยู่เนี่ย ก็เป็นอยู่นี่20วันแป๊บหนึ่งก็มามันห่าง20วันอะมาละคือเดือนหนึ่งอะจะรู้สึกได้ว่า2ครั้งเปลืองผ้าอนามัยมากอารมณ์แปรปรวนวิบอะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นขึ้นลงลง ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ <laughs> ขอโทษไปก่อนมันอารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวดีก็จะดีเดี๋ยวจะวิบก็วิบขึ้นมาเลยอารมณ์ฉุนเฉียวได้ง่ายขึ้นมีความวิตกกังวลมากขึ้นกว่าสมัยก่อน40แต่ที่ร่างกายเห็นได้ชัดคือเรื่องรอบเดือนและจิตใจตามมา กินพวกอาหารเสริมเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยแต่ไม่กินยายังไม่อยากเอายาเข้าตัวเองแล้วก็คิดมาตลอดทำยังไงไม่ให้เราต้องมียาร่างกายต้องมีไปอีก40ปีเหรอต้องใช้ยาอีก40ปีเหรอเพราะมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะมันจะมีหนักมากตอนเมนหมด5ปีหลังเมนหมดเนี่ยหนักสุดหนักสุดช่องคลอดแห้งสามียังมีความต้องการเหมือนเดิมเท่านี้ตอนนั้นนี่แบบเราแห้งกรากสนิทอะไรเงี้ยมันคือเอฟเฟกต์มันคือทุกคนเป็นแล้วมันจะไม่มีตัวช่วยเลยเหรอ